ตอนนี้นะครับผมอยู่กลางเมืองอุทัยธานีนะครับ ในตลาดนะครับ น้ำท่วมฮะตอนนี้ครับกำลังจะเดินข้ามไปเซเว่นฝั่งตรงข้ามนะครับ เราจะข้ามถนนนะครับน้ำท่วมมากนะครับ จะมีคุณตำรวจคอยโบกให้อยู่นะครับ เปียกเลย นะครับ บันไดมาเซเว่นนะครับเซเว่นก็ต้อง กลัวน้ำท่วมร้านเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมคิดอยู่ว่าผมจะเดินไปทางนู้นนะครับตรงนู้นนะครับ เหมือนกับจะเป็นแม่น้ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะลองเดินไปดูครับ พร้อมลุยแล้วฮะ ลานสแกกรังนะครับตอนนี้เนี่ย เป็นลานที่เปี่ยมไปด้วยแม่น้ำสแกกรังนะครับที่ล้นมา ท่วมตลาดนะครับผม ผมก็ยังอุตส่าห์ไฟเดินลุยนะครับ ศาลาริมน้ำนะครับ อยู่บนลานสแกกรังนะครับเดี๋ยวจะไปดูแม่น้ำสแกกรังใกล้ๆนะครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่ครับ ศาลามานั่งเล่นได้เย็นๆบรรยากาศดีนะครับผม นี่ครับคือแม่น้ำสแกกรังจังหวัดอุทัยธานีนะครับเป็นแม่น้ำสายหลักของที่นี่เลยครับ สะพานนะครับ อ๋อตรงนี้เป็นอาคารตลาดสดนะครับ ดูใหม่เอี่ยมเลยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเปิดหรือยังนะครับ ฉลองน้ำท่วมเลยทีเดียว เหรอ สาแก่ใจแล้วผมว่าผมกลับดีกว่า เดี๋ยวต้องเดินลุยน้ำไปอีกนะครับผม ถ้าอยากรู้ว่าผมจะไปเที่ยวไหนในอุทัยต่อก็ตามมาเลยครับ